จะมีค่ามัดจำกุญแจ500นะคะ
อันนี้เรามา ใกล้มาถึงห้องพักแล้วค่ะเราจะมารีวิวห้องพัก
ได้กุญแจห้องเบอร์อะไรคะ
นี่ได้กุญแจห้อง เบอร์1โอ้ยทุกคนอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวนะ นี่เบอร์1เป็น อ่านว่าอะไรไม่รู้ ถ้าใครอ่านออกก็ช่วยแปลให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าตาที่พักข้างนอกถึงข้างในเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราอยู่ห้องไหนนะ
ห้องเบอร์หนึ่ง
ห้อง1ตรงนั้นค่ะอุ้ยมีแมว แมวชุนชุลมุน เหมียวไม่กัดค่ะ มีแมวมานอนตรงเรานี่ อยู่ตรงนี้นะคะ
ไปห้องเข้าไปเลย
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไขห้องดูซิว่าจะไขได้หรือเปล่าไขได้จริงไหม
นี่ใส่ให้ดีกว่า
ข้างล่างหรือข้างบนไขไม่เป็นค่ะ ถ้าใครไขเป็นก็ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ
โอเคค่ะแล้วเปิดเลยนะคะเปิด
อยากรู้ เปิดแล้วแท้แล้ว โอ้สวยอยู่นะเธอเดี๋ยว stop เนี่ยตอนนี้เรามาข้างในแล้วเป็นพรมอย่างนี้ มีพื้นกระเบื้องนะคะ โอ้ยมีหน้าต่างมองไปข้างนอกได้ด้วยมีผ้าม่านด้วยนะ มีเตียงนุ่มสบายมาก
เอามาดูว่า นอนแล้วก็ของกินอะไรยังไง
โห ทุกคนมีของกินมีทีวีมี
มีอะไรบ้าง ใส่แน่
กุญแจที่เราได้มา นี่เป็นกาน้ำมีพัดลมด้วยแก โทรทัศน์อย่างใหญ่อะ แต่ก็เล็กกว่าบ้านเราอะนะอุ้ยมีตู้เย็นด้วยแก ตู้เย็นใส่เป๊ปซี่สูง2
ตู้เย็นใช้อะไรได้บ้าง
ล้านเมตรได้ล้อเล่นตู้เย็นเล็กมาก
ใส่
ตู้เย็นคนเล็กมากดูดิ
ตู้เย็น
ตัวฉันสูงกว่ามันอีกอะแก คือ ตัวฉันสูงกว่ามันเท่านี้ คือทำไมหรอ เนี่ยอ่ะแล้วตอนเราเทียบกับตู้เย็นนะคะ
มีอะไรบ้างดูดิมีพัดลม มีการน้ำร้อน
อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูมาม่ามา มีปลั๊กไฟด้วยเอาไปชาร์จแบต เอาของมาวางหมดแล้วมีพัดลมค่ะอันนี้เขาให้มาอยู่แล้วแต่อันเนี้ยเราเตรียมมาเอง
มีกระจกไปดูกระจก
พัดลมไม่เกี่ยวนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูกระจกตรงนี้นี่ใหญ่มากเห็นตัวเราเลย
มี ตัวมีอะไรบ้าง
ตรงนี้เป็นที่เช็ดตัวค่ะ นี่ที่แขวนเสื้อผ้าเดี๋ยวให้ดูในนี้ค่ะ นี่มันก่อนจะเข้ามีระเบียบการเข้าห้องพักด้วยนะถ้าใครอยากอ่านก็หยุดเอาไว้ได้เลยถ่ายหรือถ่ายรูปหน้าจอไปก็ได้ค่ะ นี่ ข้างในเขาก็จะมีอันนี้มาให้พร้อมมีฝักบัวด้วยแก น้ำก็มีที่แขวนยังมีเลยทำไม มีพรมอยู่ข้างนอกพื้นจะเป็นสีเขียวๆหน่อยนะคะ แต่ดูลักษณะแล้วแต่ชอบตรงหน้าต่างอะ คือประเด็นคือมันเปิดได้อะแก มันเปิดได้ เนี่ยมันเปิดได้
ประเด็นเปิดไม่ได้
แต่ฉันไม่รู้ว่ามันเปิดไงอะแก ฉันไม่รู้ ถ้าใครทำได้นี่คือฉันจะกราบเลย
ต้องเปิด
เพราะว่า
เดินคุยกัน
ฉันไม่รู้แกว่ามันเปิดยังไง
ถ้าเปิดไม่ได้แก
ไหนดูสิ โอ้ เปิดได้ทุกคนนี่ ออกไปเห็นบรรยากาศข้างนอกก็จะมีแมวจูจีกันอยู่ข้างนอกนะคะ มันไม่ได้จูจีกันนะคะ มันนอนหลับอย่างน่ารัก เห็นแมวส้มไหม มี2ตัวนะทุกคน เดี๋ยวพาวางรองเท้ากันเรียบร้อยแล้ว นี่มีที่นั่งอยู่ข้างนอกนะคะ ปีขาว ไอ้ส้มมันเป็นนักสู้ ไอ้ขาวมัน นี่บรรยากาศข้างนอกมีต้นคริสต์มาสจิ๋วเหรอ
ไปนั่งเป
ไม่รู้แกแต่
บรรยากาศไปนั่งเป
มีตรงนั้นด้วย นี่ มีไปด้วยแกสวยมาก เราเห็นหัวพ่อแล้วด้วย เดี๋ยวพาให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ บรรยากาศข้างนอกก็จะประมาณนี้นะ มี
เปนั่งเลยนะมันเป็นอยู่หน้าห้องแล้วนะ
ที่จอดรถด้วยนี่ เนี่ยนะค่ะ นี่แม่เรากำลังนั่งอย่างสบายใจเฉิบ และมีไอ้ขาวนวล
ไอ้เขียว
ไอ้นวลกับไอ้ส้ม
ไอ้เขียวมันชอบมานั่งเล่นแถวนี้แหละไอ้เขียวมันเย็นมั้ง
สีเขียว
ไอ้เขียว
ตามันสีเขียว
ตัวผู้ด้วย
ตัวนี้ตามันสีเขียวนะ ประตูบ้านก็จะประมาณนี้ แล้วข้างหลังมีเปด้วย นี่ เพื่อความร่มรื่น นี่ข้างหลังมีสระ ห้ามกระโดดลงไปนะ เดี๋ยวโดนจับล้อเล่น แต่กระโดดไม่ได้จริงๆแหละ เพราะว่าเราไม่รู้ระดับน้ำอิจฉาตรงนั้นมากเลย มีที่ดูวิวด้วย แต่เราก็ได้เล่นกับเจ้าแมวน้อย
ของเก็บไว้นะ
เดี๋ยวให้แม่เรารีวิวต่อ
ของเราค่ะเก็บห้องอย่างเรียบร้อยค่ะ กุลสตรีนะคะดูสิ เรามีเด็กเอ็นอยู่หน้าห้องเรา ลูกสาวของเราก็จะชอบมากดูดิ มันดุเมียมันทำไม เจ้าแมวเหมียวดุเมียครับ